เจ้าท่าภูมิภาคสาขากันตังจังหวัดตรังได้มีการสั่งรื้อถอนและเตรียมแจ้งความดำเนินคดีแก่ผู้ที่ลุกล้ำเข้าไปในแหล่งน้ำนะคะซึ่งอยู่บริเวณท่าเรือหาดยาวในตำบลกันตังค่ะตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะหลังจากที่ปปช.ภาคเก้าย้ำเรื่องของการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ ปปช.ภาคเก้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณท่าเรือหาดยาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีเอกชนลักลอบถมดินลุกล้ำเข้าไปในแหล่งน้ำที่อยู่ริมชายฝั่งใกล้เพื่อทำท่าเทียบเรือแพขนานยนต์พบว่ามีการถมดินและหินลุกล้ำเข้าไปในแหล่งน้ำโดยมีการนำหินเสาปูนซีเมนต์ไปวางเรียงกันยื่นลงไปในน้ำทำท่าเทียบเรือแพขนานยนต์เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้ายสิ่งของขึ้นและลงเรือซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ สองร้อยสิบ ตารางเมตร ซึ่งผู้แทนสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากันตังได้บันทึกแผนที่สังเขปแสดงตำแหน่งที่ตั้งสถานที่เกิดเหตุบันทึกภาพเพื่อนำเสนอผู้บังคับบัญชาพร้อมสั่งรื้อถอนและเตรียมแจ้งความดำเนินคดีแก่ผู้รุกล้ำตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นายรามวสุธนพินโยผู้อำนวยการปปช.ตรังกล่าวว่าการออกคำสั่งรื้อถอนกรณีดังกล่าวเป็นไปตามหน้าที่ของหน่วยงานเจ้าท่าต้องสั่งการลงไปให้ผู้ประกอบการทำการรื้อถอนหากไม่รื้อถอนต้องดูข้อกฎหมายพรบว่าด้วยการเดินเรือของเจ้าท่าที่กำกับดูแล จากการตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเดือนกรกฎาคมสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากันตังฝ่ายปกครองอำเภอกันตังและปปช.ตรังได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่รุกล้ำลำน้ำอย่างต่อเนื่องและได้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มนายทุนคนหนึ่งที่เข้าไปเช่าที่เอกสารสิทธิ์ของชาวบ้านแล้วมีการถมหินถมดินล้ำลงไปในทะเลเพื่อสร้างเป็นท่าเรือแต่สั่งรื้อถอนไปแล้วก่อนได้รับเรื่องร้องเรียนอีกครั้ง